สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปภารกิจที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ เอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เราจะได้เจอกับผีพุ่งแบบเยอะมากมายครับเยอะแยะมากมาย แล้วก็เราจะได้เจอกับ Tank Dead ก็คือซอมบี้สเปียร์ตอนนั่นเอง แล้วก็จะได้เจอกับไคด้วย ก็ยังโชคดีที่ไม่ใช่ไคไรเดอร์นะครับ เราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบมี barricade กั้นกลาง เอาเลยเล่นแบบ insane ยักษ์สุดครับ ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนถ้าแพ้ก็ค่อยว่ากันนะครับ การเจอกับผีพุ่งเนี่ย เราจะต้องแก้ทางด้วยจอมเวทนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดใครเล่นในโหมดในโหมดไม่รู้จักจบตายนะครับผมโหมดเอาชีวิตรอดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเขาก็จะบอกมาเลยชัดเจนเลยนะครับว่าผีพุ่งแพ้การ stun ของจอมเวทนั่นเอง เพราะฉะนั้นภารกิจนี้เดี๋ยวเราจะใช้จอมเวทครับในการฆ่าเขา ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมี barricade กั้นกลาง ถ้าเราปล่อยให้กองทัพเขามาโจมตี barricade เนี่ยเขาจะวิ่งมาพร้อมๆกันนะครับ หมายความว่าพวกผีพุ่งผีพุ่งผีอะไรพวกนี้มันก็จะวิ่งออกมา แล้วก็จะมาตีป้อมเราพร้อมๆกัน พยายามจัดการกับ barricade ให้มีเลือดน้อยที่สุดก่อน หรือไม่ก็ทำลายทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าทัน พูดกันง่ายๆก็คือภารกิจหลักของเราก็คือทำลาย barricade นั่นเองทำให้ barricade พังทำให้ไม่มีสิ่งกีดขวางระหว่างเรากับเขานะครับ และเราจะสั่งทุกคนกลับบ้าน จากนั้นเราจะฆ่าเจ้าผีพุ่งพวกนี้ที่หน้าบ้านเราเลยประมาณนั้น นี่คือแผนที่วางเอาไว้ พอฆ่าผีพุ่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะเหลือพวกไคโมโลไคนะครับ แล้วก็แทงเดสนั่นเอง ถ้าเหลืออยู่แค่นั้น เราก็จัดการเขาไม่ยากแล้วครับ แต่อันดับแรกต้องเอาจอเวทออกมาก่อนสัก สองสามคนเอามาให้ทัน ตอนนี้ก็เป็น Stick War เก็บแร่ไปก่อน เราก็เก็บแร่กันไป จอเวทคนที่สองเริ่มสร้าง จอเวทคนแรกที่เรียกออกมาก็ให้เขาไปโจมตี barricade ได้เลยครับทำลายรั้วทิ้งไปซะ แต่ไม่ต้องไปโจมตีเขานะ เอาแค่ทำลายรั้วก็พอ เพราะว่าตอนนี้กองทัพเราสู้เขาไม่ได้นะครับ ถ้าไปโจมตีใส่เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาเอากองทัพมาบุกเราแล้วเราจะแพ้นะ ตอนนี้ก็ต้องกลัวๆเขาก่อน กลัวเขาหน่อย อีกหกสิบวิก็จะมาบุกเรา เราน่าจะสร้างจอเวทได้สักคนนะครับ ก็จะมีจอเวทสามคนเนาะ ดูดีๆนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดจอเวทเราทำลาย barricade เสร็จปุ๊บเนี่ยเรากลับมาดูไม่ทันนี่ จอเวทเราไปตีเขานี่จะเรื่องใหญ่นะครับ เราไม่พร้อมนะตอนนี้ อีกสามสิบวิเขาจะมาบุกเรา เดี๋ยวเราก็เก็บตังค์อีกสักเล็กน้อยครับ แล้วเราจะสั่งจอมเวทสั่งทุกคนเนี่ยกลับบ้าน อีกสิบหกวิสิบห้าวิ อ่ะ จอมเวทคนที่สี่ครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า กลับบ้านเลย สาม สอง หนึ่ง มาละ เนี่ยเขาจะวิ่งมาเร็วนะครับ ในขณะที่เพื่อนเขาอยู่ข้างหลัง แล้วเขาจะโดนเราฆ่าแบบง่ายดายมาก อ่ะ หันกลับไป บึ้มเข้าไป บึ้มเข้าไปนั่นแหละ เราก็จะต้องแลกกับการเอ่อที่ที่คนเก็บแร่เราจะตายนะครับ มันจะตายกันทั้งบ้านเลยนะ คนเก็บแร่ไม่เหลือเลยนะครับ แต่เราก็จะมีเงินอยู่เล็กน้อยในการสร้างนักธนูหรืออะไรขึ้นมาบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแท้งเดทแล้วก็เหลือผีเดินนะครับ แล้วก็ผีผุด มาละมาละอาชิดอนเรามาแล้วครับ นี่แหละทีเด็ด แท้งแท้งเดทก็ให้เขาโจมตีสู้กับจอมเวทเราไปแล้วกันนะ ส่วนอาชิดอนเราก็มาป่วนไคไรเดอร์เขาเออโมโลไคเขานะครับ จะไปไหนแล้วโถโดนดึงหัวไปอีก เฮ้ย มา กลับไปสู้กับโมโลไค มาละมาละเริ่มเริ่มกระชับ เริ่มกระชับพื้นที่กลับออกมาได้แล้วครับ เริ่มอ่าเขาเรียกว่ายังไงนะ เริ่มต้านทานได้เออนั่นแหละ เราจะยิงโมโลไคครับ ยัดหน้าหกสิบสี่ ยัดหน้าหกสิบสี่ ยัดไปหกสิบสี่เจ็บไหมเพื่อน โมโลไคทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเขาจะจะเอาแต่เสกแต่ผีผุดนะครับผม เฮ้ย มันดึงหัวเราอีกแล้ว ฆ่ามันเรียบร้อย จบง่ายๆ ภารกิจนี้ง่ายมากสี่นาทีสิบสองวิจบแล้ว อ่ะ ว่ากันไปครับ หนึ่งหกห้าจบ ต่อไปเป็นหนึ่งหกหกภารกิจที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ เอาชีวิตรอดอีกแล้ว จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ โดนซุ่มตีตอนพระอาทิตย์ตกดิน โดยกองกำลังอาชิดอนและบอสซอสวาดหัวหน้าซอสวาดเหรอปะทะกับ skin น้ำแข็ง กาเซียสอัพไลซิ่งนะครับ แล้วก็เราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้นคนยักษ์ เล่นแบบ insane ยากสุด ยังไม่ต้องอัพ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้อง skin ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ ไปลุย ถ้าแพ้ก็ค่อยว่ากันนะครับ สามนาทีเขาจะบุกมา อ๋อเขามีกันแค่นี้เองเหรอ ถ้าเราโมแต่ไปโจมตีเจ้า บอสซอสวาด มาลิกก็จะ heal แล้วก็มีนักธนูข้างหลังนี่คอยยิง คอยยิงใส่ ถ้าโดนก็หนืด แต่เหมือนกับเขามาน้อยเกินไปไหมอะมาแค่นี้นี่พี่อาร์มว่าสบายๆเลยนะ เรา สู้ง่ายเลยนะ อันดับแรกก็เอาคนเก็บแร่มาให้เต็มจำนวนแปดคนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้สเปียร์ตอนหนึ่งคน แล้วก็ซอสวาดอีกเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ซอสวาดเนี่ยเป็นตัวเรียก Castle อาชิดอนออกมานั่นเอง คือพูดกันง่ายๆ เราจะมีสเปียร์ตอนยืนอยู่หน้าป้อมมาคนเดียว และที่เหลือ unit ที่เราเรียกออกมาทั้งหมดอะเอาเข้าป้อมหมดเลยเพื่อเอา Castle อาชิดอนมายิงเขา แล้วเราก็ปาหอกใส่บอสซอสวาดแบบรัวๆนะ ดำเนินการตามแผนครับ ตอนนี้ก็เรียกซอสวาดมาห้าคน บอสซอสวาดก็น่าจะโดน Castle อาชิดอนยิงตายอยู่นะ ไปดูเขานิดนึงครับ อีกหนึ่งนาทีเขาจะบุกมา ก็น่าจะนำมาโดยบอสซอสวัดก่อน แล้วก็เมอร์ลิก แล้วพอบอสซอสวัดตายเราก็จะโยนหอกใส่เมอร์ลิก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาสเปียร์ต้นเราแทง แล้วก็เอา Castle อาร์ชิดอนยิงนักธนูเขา มาดูกันว่าแผนการจะสำเร็จหรือไม่ครับ หรือจะไม่ได้เป็นตามแผนที่เราวางเอาไว้ แล้วเราก็แพ้ไปแบบง่ายดาย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบอสซอสวัดเขาจะอึดแค่ไหนนะครับ ถ้ามันแบบมันอึดถึกทนแบบอึดมากอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกัน อีก ยี่สิบหก นาที เอ้ยไม่ใช่ อีก ยี่สิบห้า วินาทีเขาจะบุกมา จริงๆ unit ประมาณนี้เราก็พอสู้ได้มั้ง ไปไปป่วนเขาด้วยครับ ไปป่วนไปกวนไปกวนเขากวนเขาอุ้ยหนืดหนืดหนืด วืบ เบะย่อหน้าไป โชว์เรียบร้อยตายครับผมเข้ามาละ กลับเข้าบ้าน ไม่สู้ไม่สู้เราไม่สู้ เดี๋ยวเขาจะมาแบบนี้แล้วเราก็ปาหอกโชว์เข้าไปสี่ร้อยเอ้ยไม่อึดนี่หว่า ตีแรงไหมครับ ก็ไม่แรงครับ เอ้าไม่มีอะไรเลยครับ โยนหอกเข้าไปสี่ร้อย ฮีลเหรอฮีลเหรอฮีลทำไมเพื่อน อ่ะแล้วฮีลให้ตัวเองแล้วฮีลให้ตัวเองแล้ว โชว์แปดร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาสเปตอนเราเนี่ยแหละออกไปแทงครับ แบบนี้ เฮ้ยจบง่ายไปไหม มีแค่นี้จริงอะ สัปดาห์นี้มัน มันหวานแบบนี้จริงเหรอ หมดแล้วนะ อ้าวชนะซะงั้น <laughs> สามนาทีสิบแปดวิ เฮ้ยสัปดาห์นี้มันง่ายว่ะ ง่ายไปไหมอ่ะ สงสัยผู้พัฒนาเขาจะขี้เกียจคิดเลเวลมั้ง ก็เลยเออสัปดาห์นี้ให้ง่ายๆไปก่อน ถ้าสัปดาห์นี้ง่ายๆแบบนี้สัปดาห์หน้าครับ โหดแน่ ต้องมาแบบยากจัดๆ แต่สำหรับสัปดาห์นี้ก็เล่นแบบสบายๆผ่อนคลายกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม